สวัสดีคุณตู่ค่ะคุณอภิรักษ์นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
เขาเรียกน้องตู่เนาะ
ครับ
คุณตู่พ่นรับจ้างพ่นโดรน
ใช่ครับรับจ้างฉีดยาหว่านปุ๋ยหว่านข้าว
ค่ะ เคยพ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ย เคยได้ยินไหมทางว่าทางสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยเราแนะนำว่าให้ใช้หัวพ่นผสมอากาศเพื่อลดการปลิว
ครับ
เคยได้ยิน
เคยได้ยินครับเคยใช้ด้วยครับ
เคยใช้ด้วย
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ มีอุปสรรคอะไรไหม
มีครับคือหนึ่งเลยมันจะปรับละอองไม่ได้ขนาดละอองความละเอียดความหยาบ แล้วก็มองไม่เห็นน้ำยามันจะกำหนดความกว้างได้ยาก
ถ้าเราใช้หัวผสมอากาศคือมันจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ คือต้องเป็นการฉีดโผล่ออกมา
ใช่ครับ จะเป็นก้านฉีดออกจากด้านข้างเครื่องครับทั้งสองฝั่ง
เหมือนลักษณะเหมือนท้ายรถแทรกเตอร์
ครับ
เราประทับใจที่คุณตู่มาพ่นในแปลงทดลองกำจัดข้าววัชพืชของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
พ่นรู้สึกว่ามันละเอียดมาก คือแบบว่าพ่นได้ทั่วถึงมาก ทั้งที่ใช้หัวเหวี่ยงแบบนี้ ซึ่งจริงๆอันนี้เราไม่ได้แนะนำ แต่คุณตู่ทำยังไงมันถึงได้สม่ำเสมอคะ
ก็คืออย่างแรกเลยเราต้องดู บรรยากาศ เช่นลม
อือฮึ
การบินสวนลมหรือว่า ขวางลมอะไรประมาณเนี้ยครับขวางทางลม ละอองก็ผมจะใช้ เม็ดค่อนข้างใหญ่หน่อย
ก็คือถ้ามีลมเนี่ยก็เราคือหัวเหวี่ยงเนี่ยมันจะฟุ้งง่าย เราก็ปรับหัวไอ้ละอองเนี่ยให้มันออก
ใช่ครับ
หัวใหญ่หน่อย
อ่า
ให้ละอองเม็ดใหญ่หน่อย
ให้ขนาดเม็ดใหญ่ขึ้นครับ
ปกติใช้สัก
400 ถึง500อะไรประมาณ
400 ถึง500นะ
ครับผมแล้วแต่แรงลมครับ
ก็แล้วแต่ แรงลม รุ่นที่คุณตู่ใช้เนี่ย มันสามารถที่จะดูจากกล้องได้เลยเนาะว่าละออง
ครับ ได้ครับก็คือ ครับสามารถก้มดูได้ว่าตอนเนี้ยละอองลงประมาณไหนอะไรเงี้ยครับดูได้คร่าว
เหมือนกับใต้ท้องเนี่ยมันจะละอองมันจะไปไม่ถึง
ๆ อ่าก็นั่นแหละครับก็ถึงบอกว่าต้องมันต้องปรับใช้ครับเราต้องปรับใช้แล้วก็เรียนรู้กับเครื่องครับ
ทั่วไหมคะ
ว่าเราเปิดขนาดนี้ความเร็วยังไงความสูงยังไงครับมันเราต้องดูธรรมชาติด้วย
อ๋อ อันนี้คือเราแนะนำไปว่าให้ใช้หัวผสมอากาศเวลาฉีดโดรนเพื่อให้ละอองมันเนี่ยไม่ปลิว
ครับ
ทีนี้มันก็มี เสียงบ่นมาว่ามันไม่ได้มันใช้ยากเพราะว่าบางเครื่องอ่ะโดรนบางตัวเนี่ยมันแรงไม่พอ
ใช่ครับ
ละอองมันก็เลยออกไม่ค่อยดี
ใช่ครับ หัวผสมอากาศเนี่ยเขาจะขนาดเขาจะตามเบอร์อยู่แล้วครับเราเร่งปั๊มให้เยอะแค่ไหนก็ออกได้ไม่ตามกำลังปั๊มอะครับ
เราบินอยู่ลมมันเปลี่ยนความเร็วเร็วขึ้น
ใช่ครับ
เราไม่สามารถจะ ไปเปลี่ยนหัวฉีดกลางอากาศได้นะ
ปรับขนาดได้ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยยุ่งยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พออันนี้ก็เลยเขาเรียกว่าอะไรเหมาะสมกับสถานการณ์โดยรวม
ใช่ครับ เหมาะกว่าครับ
มันต้องดูว่าขณะบินเนี่ยแรงลมเท่าไหร่เครื่องมันก็จะบอก
ใช่ครับแล้วก็จะบอก
แล้วเราก็ปรับ
ความเร็วครับเราต้องปรับความเร็วความสูงตามครับ
มาปรับตามตรงนั้นเลยหน้างานเลยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะแบบลดการปลิวไปได้เยอะเพราะว่าดูจากที่ไปพ่นแปลงป้าสำลี
ครับ
ซึ่งอยู่แปลงข้างย่ายังเนี่ยแปลงป้ายังเนี่ยแปลงป้าสำลีพ่นลอนสตาร์
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าลองปลิวเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ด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  นะคะก็เป็นจุดๆด่างๆเหมือนเราพ่นพาราควอตเลย
ใบด่าง ครับ
แต่ปรากฏเราไปดูเนี่ยมันจะมีแค่หัวแปลงที่โดนมันเหมือนกับกลับตัว
ครับ
ที่จะโดนเยอะหน่อย
ใช่
ส่วนใหญ่เราเดินไปก็ไม่ได้เห็นละอองเลย
ครับ
เพราะซึ่งวันที่พ่นเนี่ยลมมันก็น่าจะสักประมาณ8 กิโล
ใช่ครับ8 ถึง 10อะครับวันนั้น
8เนาะ
ครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจก็เลยจะมาถามว่ามีเทคนิคยังไงเผื่อคนอื่นที่ไม่สามารถที่จะใช้หัวผสมอากาศอย่างที่เราแนะนำได้เนี่ย
ครับ
ก็คือจะต้องมีเทคนิคส่วนตัวก็คือต้องปรับ ขนาดของละอองให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับครับก็คือต้องสังเกตนะครับก็ต้องสังเกตแล้วก็เรียนรู้
ต้องสังเกต เกี่ยวกับรุ่นของเครื่องไหมฮะว่ารุ่นไหนปรับได้รุ่นไหนปรับไม่ได้
ไม่จำเป็นครับโดนประกอบก็สามารถ modify ทำเป็นหัวแบบนี้ได้เหมือนกันครับ
หมายถึงปรับ ละเอียดจากหน้าจอเลยนะ
ครับปรับจากได้เลยครับ
แบบ real time เลยนะ
ได้ครับปรับได้เหมือนกันครับ
อ๋อ ก็แนะนำให้คนที่ไม่สามารถจะใช้หัวผสมอากาศเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากใช้หัวแบบนี้ก็ต้อง ปรับละอองเนาะ
ใช่ครับต้อง
ให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อลดการปลิว
เพราะว่าอย่างหัวผสมอากาศเนี่ยบางทีเราใส่เบอร์ใหญ่ไป ลมไม่แรงมันก็จะลงแบบ ลงจริงครับแต่ว่า ความห่างระยะการบานของยามันจะไม่มี คือมันจะลงอย่างเดียวแต่ถ้าเล็กไปบานจริงครับแต่พอเวลาเจอลมปุ๊บปลิวลอยเลยครับ
อ๋อ แรงลมมันน้อย
ครับ ก็จะไม่เกิดการบาน
มันก็ อ๋อ
ครับยาก็จะไม่กระจายอะครับ
ค่ะแต่ไปใช้หัวฉีดที่รูเล็กๆหน้าฉีดใหญ่จริงแต่ว่าพอลมแรงๆปุ๊บก็
ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
มันก็จะมีปลิวบ้าง
ปลิวอย่างเดียว
ก็คือต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงว่าแปลงเพื่อนบ้านเนี่ย
ใช่ครับระวังหน่อย ครับ ครับ
โดยเฉพาะถ้าเราพ่นยาที่มัน ไม่ได้เป็นนาข้าวเหมือนกันเนี่ยอันตรายมาก
ใช่ครับเนี่ยอย่างไซเนี่ยครับ
นะคะ ค่ะ
ผมวันนี้ผมฉีดยาเก็บหญ้าเนี่ย ถ้าเข้าไปก็ด่างหมดครับ
เพราะว่าที่ด่างเพราะว่าวันนี้ฉีดโคโมโซนโปรโพนิล
ก็ต้องระวัง ใช่ครับวันนี้ผมเผาไหม้เลยครับ
ค่ะ ก็คือโคโมโซนเนี่ยมันจะทำให้ใบเป็นสีขาว
ครับ
ส่วนโปรโพนิลมันทำให้ใบไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าละอองฉีดไม่ดีเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากๆขนาดเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
ต้นไทรเป็นแน่นอน
เป็นครับใบร่วงเลยครับ
นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือทำไมเราต้องรู้จักเขาเรียกว่ากลไกออกฤทธิ์ของมันเราจะได้บอกได้ว่าโอ๊ยอันนี้ไม่ใช่อาการของเรานะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันอาการถ้าไม่ใช่อาการ ขาวหรือว่าใบไหม้แบบนี้อันนั้นไม่ใช่ของเราเพราะบางทีก็จะมีแบบเพื่อนบ้านร้องเรียนกันแบบไม่ได้เกิดจากอาการที่พ่นจากโดรนก็มีร้องเรียนเหมือนกัน
แล้ว ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ต้องระวังค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณตู่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ